ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้เนาะก่อน วันนี้ก็อีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งสลากก็จะทำการออกรางวัลประกาศผลนะครับวันนี้นะครับตรงกับวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2567 นะครับก็จะมีแนวทางที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ สำหรับใครที่เคยได้ติดตามเนาะ สลากเกี่ยวกับช่วงปลายปีก็จะเป็นสลากสัญจรนะครับคุณผู้ชมซึ่งในงวดของวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ 2567 นี้สำนักงานสลากก็จะไปสัญจรน่าจะเป็นงวดสุดท้ายของปีนะคุณผู้ชมน่าจะมีประมาณ4งวดนะปีหนึ่งนะครับ4รอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลวงนอกนะว่างวดนี้สำนักงานสลากนะครับจะไปทำการออกรางวัลหรือ สลากสัญจรที่จังหวัด เชียงใหม่นะครับคุณผู้ชม แต่เท่าที่เราติดตามกันมาเนาะข้อมูลล่วงหน้าเนี่ยก็อาจจะยังไม่เคย อาจจะก็ข้อมูลยังตรงอยู่นะอาจจะยังไม่เคยพลาดจังหวัดนะครับแต่ว่าครั้งนี้นะครับข้อมูลวงนอกมาแล้วนะครับแต่ว่าจะใช่ จังหวัดเชียงใหม่ หรือไม่ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับแต่นี้ตามข้อมูลนะก็จะไปสัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับใบนี้เดี๋ยวผมจะเขียนให้ช่วงท้ายนะคุณผู้ชมมันจะมีตัวเลขอยู่ตัวเลขหนึ่งที่ถือว่าโอ้โหข้อมูลดูแล้ว ตรงกันมากที่สุดนะครับคุณผู้ชมถือว่าน่าสนใจนะครับถ้าใครชอบเลขเบิ้ลนะครับถือว่าน่าลุ้นน่าติดตามทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมเขียนให้ช่วงท้ายนะเดี๋ยวเราดูข้อมูลกันไปก่อนว่ามีข้อมูลชุดไหนที่ตรงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ข้อมูลของจังหวัดกันก่อนนะครับ ข้อมูลจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็จะมีอันดับพื้นที่นะครับโหใหญ่เป็นลำดับที่1ของประเทศเลยนะครับเนี่ย มีทั้งหมดประมาณ 24,436 ตารางกิโลเมตรนะครับก็ลงท้ายด้วย436นะครับ แล้วก็จำนวนประชากรนะครับอยู่ที่ 1,797,075 คนนะครับก็ลงท้ายด้วย075นะครับ แล้วก็ความหนาแน่นของประชากรเนี่ยอยู่ที่ลำดับที่56นะครับคุณผู้ชม ใครที่ตามเลข ISO นะครับ ISO เนี่ย3116นะครับแล้วก็ ขีด TH50 นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลเนาะแล้วก็รหัสไปรษณีย์นะครับรหัสไปรษณีย์50300อันนี้อ้างอิงจากสารกลางนะอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะครับสารยึดสารกลางเป็นหลักนะครับ50300โอ้แต่300เนี่ยไปตรงกับ ใครที่ได้ชม5อันดับเลขดังเนาะอันนี้จะเป็นเลขสุดท้ายนะอันดับที่ 1,000 นะครับที่มีคน ซื้อมากกว่า000นะ000เนี่ยอยู่ที่ลำดับที่น่าจะเป็น900กว่าๆนะครับแต่ลำดับที่ 1,000 เนี่ย300นะคุณผู้ชม ในสลาก N3 เนาะ จะมาตรงกับรหัสไปรษณีย์ของจังหวัดเชียงใหม่พอดีนะครับ ถัดไปครับหลายๆท่านที่ติดตามกันบ่อยๆแล้วก็เป็นประจำก็คือ ข้อมูลของท่านผู้ว่าหรืออาจจะเป็นตัวเลข ตำบลหมู่บ้านนะครับ หรืออาจจะเป็นอำเภอนั่นเองนะครับ นี่ครับการปกครองของ จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีด้วยกัน25อำเภอนะครับ204หมู่บ้านนะครับ 2,066 หมู่บ้าน อันนี้25อำเภอ204ตำบลนะครับแล้วก็ 2,066 หมู่บ้านนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลเนาะให้คุณผู้ชม แคปหน้าจอไว้นะครับภายใน3จุดนี้นะคุณผู้ชม ภายใน3จุดนี้อำเภอหมู่บ้านตำบลนะครับมีเลข ที่ชนกันด้วยนะครับ แล้วก็ข้อมูลเนี้ยจะไปตรงกับผลรางวัลเมื่อ น่าจะเป็น11ปีที่แล้วนะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเคยไป ออกสลากสัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่น่าจะเป็นปี วันที่1กุมภาพันธ์2556นะครับคุณผู้ชมถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวมีผลรางวัลนะครับมาตรงกับ3จุดนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตรงจุดไหนนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ข้อมูลท่านผู้ว่านะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชื่อ ท่านนิรัตน์นะครับนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรนะครับก็จะเป็นผู้ว่า ราชการเชียงใหม่ลำดับที่41นะครับ ลำดับที่41ครับคุณผู้ชม ซึ่งจะไปตรงกับข้อมูลจากปกสลากที่เป็นรูปลอยกระทงนั่นเองนะครับ1441ที่เราตีกันเนาะไม่ว่าจะเป็นเลขโค้ดนะเลขโค้ดจะมี411นะครับเลขที่เราตีกันเลขเด่นเลขรองก็จะมี4114อยู่ด้วยนะครับ โอ้ซึ่งมาตรงกับ ลำดับผู้ว่าพอดีนะครับเนี่ย แล้วก็ท่าน เกิดเมื่อวันที่19กรกฎาคมนะครับ2551นะครับ2551โอ้5115จะมาอีกไหมครับเนี่ยงวดนี้งวดที่แล้วหมายถึงว่างวดที่แล้วเนี่ยเป็นกระแสแรงเนาะ15นะครับแต่ว่ายังไม่มานะ ใครชอบเลขเบิ้ลเลขหามอาจจะลองติดไว้นะครับเนี่ย แล้วก็อายุนะครับ52ปีนะครับ2551เนาะ2567นะครับ52ปีนะครับอายุ52ย่าง53 ก็ถือว่าท่านยังหนุ่มหนุ่มอยู่นะครับรุ่นใหม่ไฟแรงนะ52ส่วนมากที่เราติดตามกันโอ้น่าจะมา57 58กันแล้วนะครับ หลังจากที่ย้อนไปสลากสัญจรเนาะผู้ว่าท่านก็ใกล้60กันหลายท่านนะครับแต่ท่านนี้นะครับอายุ52เองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะของ จังหวัดนะครับท่านผู้ว่าใครที่ติดตามอยู่เดี๋ยวให้ถึงงวดปัจจุบันก่อนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นจวนผู้ว่าหรืออาจจะเป็นเลขทะเบียนรถท่านผู้ว่านะครับเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลมาเดี๋ยวพอสลากสัญจรไป ถึงงวดนั้นแล้ว1 ธันวาคมเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูผลนะครับ ดูผลของ สลากสัญจรเมื่อ11ปีที่แล้วนะครับ1 กุมภาพันธ์ 2556 ซึ่งในงวดนั้นสำนักงานสลากไปสลากทำการสลากออกสลากสัญจร ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผลรางวัลออกครับคุณผู้ชมเห็นแล้วจะอึ้งนะครับ ผลรางวัล5รางวัลที่1นะครับ5 6 5 5 6 6 5 6 5 5 6 6นะครับคุณผู้ชม มีตัวเลขอยู่2ตัวนะครับหมายเลข5กับหมายเลข6แล้วก็ชุด2ตัวล่างครับโอ้โห แปลกมากครับออก66นะครับคุณผู้ชม รางวัลที่1นะ5 6 5 5 6 6 2ตัวล่างออก66ซึ่งโอ้โหเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเนี่ยชุดบนชุดล่างเนาะคุณผู้ชม แล้วก็66นะครับเป็นอะไรเอ่ยนี่66ครับไปตรงกับหมู่บ้านนั่นเองนะครับอะไรนะ หมู่บ้านเนาะ2066หมู่บ้านนะครับ ช่วงนี้อาจจะเสียงเปลี่ยนนะคุณผู้ชมเพราะว่าอากาศเปลี่ยนอากาศเริ่มเปลี่ยนนะโอ้เชียงใหม่นี่น่าจะหนาว อากาศค่อนข้างเย็นเจี๊ยบเลยมั้งครับเนี่ย นะใครเป็น FC ที่จังหวัดเชียงใหม่บ้างครับ อุณหภูมิเท่าไหร่ครับในช่วงเช้า นี่นะครับคุณผู้ชม2066 หมู่บ้านนะครับแล้วก็จะไปตรงกับ รหัส ISO นะครับ เดี๋ยวผมขึ้น ใส่ในนี้ให้นิดหนึ่ง รหัส ISO เราครับนี่ครับ3166นะครับ ก็จะมาตรง66นะครับ แล้วก็66หมู่บ้านผลรางวัลก็ออก66ทั้งชุดล่างชุดบนอีกนะครับคุณผู้ชม นี่ครับโอ้โหถือว่า น่าสนใจทีเดียวสำหรับใครที่ชอบเลขเบิ้ลเลขหามนะครับ มันจะมี52นะตรงกัน2จุดนะครับแต่ว่า66เนี่ยโอ้โหตรงกันถึง4จุดเลยนะครับคุณผู้ชม 66แต่ก็อย่าลืมนะ อาจจะกลับเป็น99นะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ ถือว่าชนกัน4จุดนะข้อมูล2ตัวชุดล่างออก66 2ตัวชุดบนออก66นะครับเลข ISO ลงท้ายด้วย66แล้วก็ในส่วนของ การแบ่งเขตการปกครองหมู่บ้านนะครับ2,066 หมู่บ้านนะครับ ก็ซึ่งถือว่ามีข้อมูล 3-4 จุดนะครับมาตรงกันชนกันนะครับ อาจจะกลับเป็น99หรือเปล่านะครับ ไม่แน่นะใครชอบเลขเบิ้ลเลขหามนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากข่าววงนอกนะครับที่นำมาฝากนะครับสำหรับใครที่ติดตามข้อมูลเกี่ยวกับสลากสัญจรล่วงหน้านะครับแต่ว่าเดี๋ยว ในวันที่ออก วันที่16เนาะช่วงเย็นเดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งว่า สำนักงานสลากเนาะจะไปออกที่จังหวัดเชียงใหม่หรือเปล่าอันนี้เป็นข่าววงนอกนะคุณผู้ชมซึ่งในก่อนหน้านี้ที่เราติดตามกันมาก็ยังไม่เคยพลาดนะก็เป็นไปตามนั้นนะครับ เอาละงวดนี้จะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวเราไปรอลุ้นข้อมูลสำคัญของจังหวัดนะครับ จะเป็นตัวแปรสำคัญหรือเปล่านะครับให้ได้ลุ้นเสี่ยงโชคกันนะครับ16 พฤศจิกายน 2567 ไม่แน่ว่าอาจจะมาออกล่วงหน้าก่อนนะครับ เอาละครับก็แนวทางตัวเลขนะที่นำมาฝากนำเสนอคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็อย่าลืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ดูแล้วถูกใจตัวเลขข้อมูลก่อนจึงค่อยนำไปลุ้นผลรางวัลกันนะครับ16 พฤศจิกายน 2567 นะครับก็ขอให้โชคดีปังๆกันทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ